ก็ฝันว่าคุณพ่อเอาเลขมาให้นี่ล่ะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเลขตัวนี้ก็พ่อเพิ่นมาได้มาหางเดียวแล้วก็เพิ่นก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ของเพิ่นค่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นบอกว่าอั่นพ่อให้แค่นี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ให้มาให้มาซ้ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็เฮาก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนถือทุกคนน่ะค่ะรอวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นมาเพิ่นไปหาหลวงพ่อก่อน
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วเพิ่นได้เลขหางเดียว
ค่ะ
เลขสามตัวหางเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มื่อนี้ก็จะมาขอตัวเลขแนวทางกับน้องแอ๋วเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ยินว่าน้องแอ๋วนี่ฝันดี
ค่ะ
ค่ะ
ก็
กะ
ฝันดีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ฝันว่าคุณพ่อเอาเลขมาให้นี่ล่ะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเลขตัวนี้ก็พ่อเพิ่นมาได้มาหางเดียวแล้วก็เพิ่นก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ของเพิ่นค่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นบอกว่าอั่นพ่อให้แค่นี้ล่ะเพิ่นว่าของปู่วันนี้ที่พ่อไปเอามากะที่พ่อเพิ่นไปหาปู่ก็เป็นศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดเจ็ดเก้าค่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่ก็เพิ่นก็ให้มาให้มาซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็เฮาก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนถือทุกคนน่ะค่ะ แต่ว่าอัน
ก็บ่รู้ว่ามันจะออกบ่ออกเนาะค่ะเนาะ
มันก็ มาจะมันจะมันสิออกหรือบ่ออก
ค่ะ
เฮาก็เบิ่งไปชอบกะซื้อบ่ชอบกะผ่านค่ะ
เพราะว่าคือว่าแหละเนาะเจตังมากอะถามเพราะว่าน้องแอลฝันจังซี่เนาะมันก็มันก็เคยเข้าอยู่จังซี่นะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ มันค่ะมันก็เคยเข้าอยู่แต่ว่า
บางเทื่อมันก็อาจจะพลาด พลาดมาหลายงวดอยู่แต่ว่าก็เอฟ
แต่ว่า
ซี บางท่านก็ให้ติดตามเนาะค่ะน้องแอ๋ว
ค่ะ
ก็เฉพาะผู้ที่อยากติดตามก็เขามาเบิ่งพี่น้อง
ค่ะ
ถึงผิดจังใดก็อย่าว่ากันก็บ่มีไผฮู้เด้ว่ามันสิออกตัวใดแม่นบ่ค่ะน้องแอ๋ว
ค่ะ ค่ะแม่นแม่นค่ะ
คันฮู้ว่าตัวออกนี่
คันฮู้ว่ามันตัวใดออกก็โอ้ยอยากให้ซื้อหลายพุ่นละ อยากให้ถือหลายพุ่นแล้วแต่นี้ก็อยากให้ถือหลายอยู่เด้จ้ะ
<laughs> ค่ะศูนย์เจ็ดเก้าแล้วพี่น้อง
จ้ะ
นะคะ
ก็มาตัดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
อืมเพิ่นว่าให้รอวันที่ยี่สิบแปดเนาะมื้อนั้นเนาะ
จ้า
อ่า
รอวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นมาเพิ่นไปหาหลวงพ่อก่อน
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วเพิ่นได้เลขหางเดียว
ค่ะ
เลขสามตัวหางเดียว คือศูนย์เจ็ดเก้า
อ๋อไปหาหลวงพ่อมาแล้ว
จ้า
เอ่ออันนี้คือเพิ่นนัดกันไว้บ่คะเฮ้ยจะได
เพิ่นเพิ่นสื่อสารกันได้จ้ะเพิ่นก็สิไป
อื มเพิ่นสื่อสารกันได้
จ้ะ
ก็เลยไปหาหลวงพ่อแม่นบ่
แม่น
โอ้ หลวงพ่อนี่เพิ่นเคยให้เพิ่นเคยให้อันพ่อแม่นบ่แอ๋วเพิ่นจังได
แม่นค่ะเพิ่นเอาพอมา รักษาซุมแอ๋วอยู่แล้วนะ
โอ้
แบบว่าเพิ่น หลวงพ่อนี่เพิ่นดูแลพวกแอ๋วอยู่แล้วกับพวกแอ๋วก็บ่ค่อยเป็นหยังจังซี่แหม
อ๋อ
นั่นโดนๆที่เป็นที่เป็นยามใดหนัก กว่าหมู่ ถ้าเป็นไข้เป็นหยังนี่หนักที่สุดคันเป็นคือคือคือเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ หมายความว่าก็ เพิ่นก็ซอยปกปักรักษา
แม่น
อ๋อบ่สำบายหันนี้ก็ ให้เพิ่นอันนั้นให้บ่เพิ่นจังได
ก็เพิ่นก็รักษาเราอยู่นี่ล่ะ
อืม อันนี้ก็คือเอ่อเป็นหลวงปู่บ่เพิ่นจังได
ปู่จ้ะเพิ่นเป็นปู่
เพิ่นเป็นปู่
จ้ะ
ค่ะแต่
จ้ะเพิ่นเพราะว่าพวกหนูเคยไปร่วมงานเพิ่นอยู่ตลอดแต่ยามเพิ่นจัดงานเพิ่นก็สิโทรมาจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ค่ะ
ก็ไป
แต่ว่าปู่นี่คือเพิ่นบ่ได้เสียชีวิตเด้พี่น้องเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะแอว
จ้ะ
หมายความว่าไอ้ผีพ่อนี่เพิ่น เขาฝันแอวว่าเพิ่นจะไปหาปู่ผู้นี้แม่นบ่
แม่ แม่นค่ะ
อ๋อเพิ่นไปหาแล้วเพิ่นว่าจังไดแน่น้องแอว
เพิ่นว่าอั่นพ่อได้เลขมาหางเดียวเพราะว่าปู่ให้เลขมาหางเดียวเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกพ่อไปเอาเลขเพราะว่าปู่น่ะเหยียบไว้แล้วเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยไป เพราะว่าเลขตัวนี้ก็ สามตัวนี้คือ ยังยังคือเก่าที่ แปดหกห้านี่
ค่ะ
ก็ ยังเน้นคือเก่าค่ะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าค่ะ
แปดหกหานี่ได้มาแต่ไสก็ค่ะน้องแอว
เพิ่นพ่อเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นก็แกงให้เลยค่ะ
อ๋อตัวว่าแปดหกหานี่จะเป็นตัวเลขของพ่อผีของพ่อ
จ้า
ที่เพิ่นไอ้เขียนแล้วก็โยนให้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม ก็คือแปดหกห้า
ค่ะ
แต่ว่าของอันปู ของ
เพิ่นของปู่เพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็มาเขียนให้คือเก่า ได้มานำปู่เพิ่นก็เขียนให้เขียนให้แล้วเพิ่นก็เอา แกงให้คือเก่าเพิ่นก็หนีจากเฮาไปจังซี่นะคะ
หมายความว่าพ่อนี่ไปหาปูแล้วก็ได้เลขมานำบ่ค่ะ
จ้า แม่น
อันปูปูได้สั่งว่าจังไดจะบ่ค่ะน้องแอล
ปู่เพิ่นก็ว่าตัวนี้นั่น คือตัวเน้นแล้วก็ แล้วก็อยู่พร้อม เลขตัวนี้อยู่นี่
อืม
เลขที่เขียนอยู่นี่ทุกสุดนี่ อยู่ทุกสุดเลยทุกตัวเลยเพิ่นเน้นให้ทุกตัวเลย
หมายความว่าเลขที่อยู่ในนี่ก็คือสามตัวนี่มีสองหาง
แม่น
หมายความว่าอยู่สุโตแสดงว่าจะมีรางวัลแมันบ่คือจังใด
เพิ่นว่า เพิ่นว่าอั่นเพิ่นเหยียบให้อยู่แล้วแล้วเพิ่นก็ว่าปู่นั่นสิส่งลูกน้องบริวารนี่ไปอยู่หม้องอัน
อืม
กองสลาก
โอ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้พ่อไปเพิ่นสิให้ลูกน้องเพิ่นไป
้ ให้ อ๋อ ปกตินี่ขึ้นน้องแอลนี่จะได้เลขก็คือได้มาจากพ่อเนาะ
จ้า
แต่ว่างวดนี้ก็คือเอาเลขน้ำพ่อก็ให้หางหนึ่งปูก็ให้หางหนึ่งก็จะเป็นสองหางแมันบ่ค่ะน้องแอล
จ้า จ้า จ้า
นะคะแล้วเดี๋ยวบัดนี้ปูเพิ่นก็บอกว่าเลขอันนี้นี่อยู่แล้ว
แม่นค่ะ
ของปูนี่ก็คือต้องมีรางวัลแม่นบ่
ค่ะ
แล้วบัดนี้ของพ่อนี่ก็มีรางวัลคือกันบ่เพิ่นจังใด
มีรางวัลคือกันค่ะ
อืมค่ะ ปูเพิ่นสั่งสั่งไว้ว่าส่ำนี้บ่เพิ่นจังใด
เพิ่นสั่งไว้ส่ำนี้ล่ะเพราะว่าปู่เพิ่นก็เหยียบไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าอั่นมันอยู่แล้วล่ะนี่คือรอบสุดท้ายของปู่แล้วล่ะเพิ่นว่าถ้าเลขเข้างวดนี้ปู่เพิ่นก็ว่าสัญญาว่าสิให้อีกห้างวด
โอ
เลข้ เพิ่นว่าคันเข้างวดนี้เด้
อันว่าจะไดก่อนน้องแอล
สัญญาว่าสิให้เขาเขาเขาห้างวด
ก็คืองวดนี้
งวดนี้งวดแรกเพิ่นว่า
งวดนี้กับเขาแน่นอนแม่นบ่
แม่นคันคันเขางวดนี้เพิ่นว่า
ก็จะให้อีกจักงวดค่ะ
ห้างวดจ้ะ
แสดงว่าตัวเลขของอ่าผีพอนะคะกับปูก็แสดงว่ามั่นใจแม่นบ่ค่ะน้องแอล
จ้ะ ค่ะ
อ่า เอฟ ซี เลยค่ะตัวเลขของน้องแอลนะคะเดี๋ยวให้น้องแอลเบิ่งสก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขถึกบ่ถึกบ่ค่ะ
ถือค่ะ
อ่ะเป็นชุดนี้มันบ่
ค่ะเลขตัวนี้ก็คือปู่เพิ่นให้มาเพิ่นก็โอเคแล้วเนาะค่ะเพราะว่าอันเพิ่นก็เลขตัวนี้ก็คือแปดหกห้า
อันนี้ของพอแม่นบ่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
เพื่อเพิ่นเขียนแล้วก็โยนให้แม่นบ่
สาม สามเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่
อืม
ก็เขียนให้เลขปู่ก็มีศูนย์มีเก้ามีเจ็ดนะจ๊ะ
อืม
ก็ตัดเลนกับเอาของปู่กับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าน้ำแนนค่ะ
อ๋อแสดงว่าไอ้ตัวไอ้เก้าเจ็ดนี่น้องแอลเป็นเน้นพ่อแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าเบิ่งไอ้เจ็ดดังวงให้อ่ะเก้าเจ็ด
ค่ะ
นะคะ
เก้าเจ็ด
อันนี้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเป็นตัวเลขแนวทางของความฝันของน้องแอลนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็เป็นศูนย์เจ็ดเก้าโอ้เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ด
จ้ะ
อ๋อศูนย์เก้าเจ็ดวันนี้ตัวเลขของน้องแอลอันสี่หนึ่งกับสามเจ็ดนี่เป็นเลขอหย่างก็ค่ะเลขชอบบอกให้จังไดก็เมื่อนั้นว่า
เป็นเป็นเลขสอบของแอลพร้อมจ้ะแล้วก็
โอ้
เป็นของพ่อเพิ่นเขียนให้พร้อมไหม
อ๋อ ก็คือมีสี่หนึ่งกับสามเจ็ด
จ้า
แต่ว่าไอ้เก้าเจ็ดน้องแอลบอกว่าให้ตัดออกมาจากศูนย์เก้าเจ็ดบอกค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือให้ตัดออกจากศูนย์เก้าเจ็ด น้องแอลให้เน้นไอ้เก้าเจ็ดบอกให้จังได
ค่ะ ให้เน้นเก้าเจ็ดค่ะ
งวดนี้บอกค่ะ
ค่ะ